กันมาดิมาดิอ้าว หลอกกุยเวน
ไอ้เหี้ยปลาไอ้เหี้ยปลา
มันถูกแล้วพี่มันต้องมากระทืบผมอยู่แล้วเพราะผม ถ้ามันแบบไม่มองผมพี่คอยดูตัวเหี้ยนี่โคตรเกลียด
นานจังวะ
มาดูดีกว่าว่าหลังจากที่กูโดนรีแรงไปรอบนึงเนี่ยถ้ากูมาเล่นอีกรอบนึงจะเป็นไง
運命が私を呼ぶ。
เอากดผิด
โอ้ยเหี้ย
運命が私を呼ぶ。
กดเบิร์ดละ
เฮ้ยเย้เย้เดี๋ยวไม่ทันอะไรเยอะจะไปเปลี่ยน
เบอร์ผมมันรีเร็วอยู่
ไม่ทัน
เอากดผิด
ค่ายแดงก่อน
มาพี่เคลียร์ไปพี่เคลียร์ไป โอ้ได้โอ้ละ
โอ้มี
เดี๋ยว
ไปไล่ปลา
พี่ไล่พี่ดูไอ้เหี้ยแดงไล่ใคร
敗北する運命
แดงเด้งละ
打ち抜く
แดงตีกูอยู่
ไอ้เหี้ยผมยิงแดงไม่โดน พอมันเหลือ
โอ้
อุ้ยเก่งว่ะ
แล้วแดงหาพี่เข้าแดงไปเลย
จะตายแล้วเหี้ย
โอเค
ตายแล้วตายไม่ได้นี่หว่า
ตายแล้วตายแล้ว
射撃
โอ้
วิ่งหนีก็ได้
เอ็งว่างๆมาดูที่ส่งให้เลยแชท
มาไล่มึงละ
ไม่โดน
ยิงไม่ได้ระวัง
เดี๋ยวดูไปเลย
ที่เที่ยวสำหรับคู่รัก
เหี้ยตัว
มึงเมื่อไหร่จะเที่ยวกูอะ
ได้หมด
ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้พลาดผมพลาดไม่ค่อยโดนเลย
กันมาดิมาดิอ้าว หลอกกุยเวน
ไอ้เหี้ยปลาไอ้เหี้ยปลาใส่เลย
มันถูกแล้วพี่มันต้องมากระทืบผมอยู่แล้วเพราะผม ถ้ามันแบบไม่มองผมพี่คอยดูตัวเหี้ยนี่โคตรเกลียด
นานจังวะ
เฮ้ยกูบอกแล้วเนี่ยกูเชื่อมทับทองมากตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเหี้ยไม่กดอันติสัตว์เดี๋ยวกู
มันกันได้พี่แม่งยิงปืนใหญ่ไปก็ตาย
โอ้ไม่งั้น ซุปเปอร์อาร์เมอร์
無駄な行為だ。
มันตีแบบไอ้เหี้ย ตีแบบ
ได้กูไม่เข้าก็ได้กูยิงอย่างเดียวก็ได้
ตัวพี่
ไปเอาผสมอะไร
ตาย
เก่งเล่นหน้าก็ได้หลังก็ได้
ไอ้นอผสมตัวอะไร
อะไรเหรอ
ตัวมาเอาอะไรมาผสมกันบ้างไหม
ไม่รู้อะรู้แค่ว่าอันนี้มันมีตัวท่างัดแบบไอเนี่ยเหมือน
เลยเดี๋ยวยังสนใจ
เหมือนคิวริสอะแล้วก็มีท่าปั่นเหมือน อะไรสักอย่าง
ผมเชียร์เพื่อนมันล้วนๆเลย
ไปต่อ เอ้ากูลืมเปลี่ยนเบอร์อีกแล้วเออช่างแม่งเล่นเบอร์ที่นี่ยาวๆก็ได้
ออกมาละใครอยากจะเบ
โหเฮียแม่งมีคาเตะในทีมแม่งไม่ค่อย <laughs> ปลอดภัยเท่าไหร่แล้วแถมอีกฝั่งหนึ่งแม่งเล่นคอร์สประหยัด
เฮียมันแม่งมาปุ๊บแม่งกดยิงรัวๆเลยโอ้มันกดเบอร์ได้ตัด
มันจะเบิร์ดเอาผม
อ๋อไฟฟ้านี่คือคอร์สนะ
ใช่ไฟฟ้าคือคอร์สก็ไฟฟ้าหนึ่งคอร์สเท่ากับ 1,000 อ่ะ
ไม่นึกว่าแบบแต่ตัวมีในที่จำกัดได้อีกครั้งนึง
ฆ่ามันพี่ครับ พี่เล่นในไชนี่เจนั่นแหละ ตายได้สองรอบอ่ะ
หลบ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งชอบยิงแจมจังวะ
เมื่อกี้ภาพเอ็กโพชั่นนี่
หมดข้อเลยสัตว์เหลือตัวเดียว
ไปละ
เจอมันได้พี่เจอมันได้
หลบหลบโชว์หลบโชว์
ไม่ไหวอ่ะ
เอายืนมองขอบคุณครับ เหี้ยแม่งตายไปละ LVR แม่งล่อไปแล้วหนึ่งชีวิตครับผม
ผมต้องลุกไป
ช่วยด้วยครับโดนลุมโดนลุม
ไอ้เรื่องน้อยทีมโอก่อน
ไม่เป็นไรอ่ะ ผมเข้าใจสัตว์ทำตัวนี้เวลาเล่นแบบว่าชอบเจอคนไม่แบ่งชีวิตเขา
ชินกับการเล่น
เล่น extreme ไงเหี้ยแบกมาเยอะอ่ะ ไอพวกชอบเล่นแบบไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านเขาอ่ะ เด้งเลยเฮีย
พอน้อยสุดเท่าไหร่พี่1,500
ไม่รู้อ่ะตอนนี้เห็นแค่2,000
สัตว์เอ้ยแม่ง
มีเลยเหรอ
นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบิดเก๊อะ
มีตัวไหนใครอีกทีเป็นว่าทั้งหมด
อิมตีเหรอนึกไม่ออกว่ะ
ยัง เฮฟวี่เอาตายสองชีวิตแล้วครับ
มึงเล่นไทยมันไปก่อนก็ได้เว้ย
มีตัวหน้ามีตัวแบบว่าพลัง เบิ่มอยู่อะ
ตอนแรกกูก็รอให้มัน เปิดเล่น
ได้ไม่เป็นไร
ไอ้ยังไม่น่า
มันต้องไอ้นี่ไงมันต้องใช้
อุ้ยกูบอกเลยรอบนี้แม่งผลประกอบการดีกว่าตอนกูเล่นแรกๆมากอะขอแบบเปิดมาแรง 3,000 เลยได้ป่ะ
มันน่าจะ 2,000 ไหมพี่มันให้สุดแค่นั้นน่ะ
เฮ้ยไม่แน่กูอาจจะเป็นมนุษย์พิเศษก็ได้
นายเลยกี่รอบ
อีกรอบเดียวอีกรอบเดียว
มันอาจจะเอาแรงเก่าพี่มาให้นะฮาเลยนะพี่
แรงเก่าให้
แรงเก่า
เอาแรงเก่ามาบวกอ่ะขึ้น
ไม่มีไอ้เหี้ยอันนี้มันเหมือนโดนรีไอดีใหม่หมดเลยอ่ะ
มันโดนรีแรงทิ้งไปเลยเนี่ย
ชื่อก็หายเนี่ยชื่อกูเลยกลายเป็นไอติมเนี่ย
ไอติม
ไม่ใช่ยี่ห้อนะ
เป็นชิลลี่ เหี้ยเอ็กเซ
เฮ้ยโหรอบนี้เจอแบบ เหี้ยคอร์ดเดียวสักทีไอ้เหี้ยแต่กูไม่ค่อย มั่นใจเวลาไม่มีคนเล่นไอ้เหี้ย บีโดทีเลย
มันใจเวลาคนข้างไม่ใช่คนรู้จัก
ไม่มันเล่นไอ้เหี้ยบีโดมันเป็นตัวที่แม่งชอบแจมยิงกูตอนฟันอ่ะ กูเอามึงก็ได้มา งานเงี้ยไม่ทันไรแม่งมาละ สนใจกู เฮ้ยโดนแล้วกูเอ้า
นี่เป็นตัวที่มิกนี่หว่า
สวยละ
อ๋อตัวที่นี่เป็นคุณภาพนะเดี๋ยวพี่
ต่อไปเว้ย
กูเล่นยิงก็ได้มา ในเมื่อฟีโดแม่ง บวกไม่สนใจใคร
อ้าวไปได้อย่างไรพี่ชาย
ที่โดนกาดไอ้เหี้ย
เข้าก็ระวังหน่อยตัวเหี้ยนั่นมันก็มีอยู่พี่ต้อง
อันตีไอ้เหี้ยเคียนตี
ตัวมัน
โอ้ยยังไม่ทัน
พี่ไอ้ตัวมันได้พี่ก็ยิงก่อนก็ได้ยิงหลอกกาดได้
確認。天罰。
เรียบร้อย โอ้ย
เจียเดินไปยิงโง่ๆนี่นะ
ก็เฮฟวี่อาร์มเลย ต้องไปละ ปิว โอเคน่าจะได้ละ
ผมตายขอตายทีนึงนะ
ปิวเฮ้ยไม่ตาย ทิมไอ้ยังไม่ทัน
ยิงให้ได้เดี๋ยวผมพยายามฆ่าไอ้เหี้ยนะ
โอเค
ไปตามมาไล่ไปตายหน่อย
แม่งลาช็อตพอดี
สวยพี่ โอ้
スターエネルギーはなぜ我々に飛行能力を与え
เหี้ยแม่งดีว่าโพส
それを疑問に思ったことはある？
โอ้2,400พี่เกิน
มาดูดีกว่าละมาเมื่อกี้ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วพี่
แล้วมันขึ้นอยู่
โอ้ยกูบอกแล้วเนี่ยกูมนุษย์พิเศษอ่ะแรงขนาดนี้เรา
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
เดี๋ยวหนึ่งกูเปลี่ยน burst ก่อน
บ้านก็ได้นอนอยู่นี่แหละ
หรือกูเล่น burst ลาบาลาไปเหมือนเดิมมาดีแล้ว
ไม่เอาเศษเกลือไปซื้อ burst ก่อนมา
มันพี่ตอนที่พี่ดูมันเล่นอะไรคุ้ม
ยิงดีไหมพี่
ของกูตอนแรกใช้ mobility อ่ะ fighting ก็ได้แต่ว่ากูชอบเล่นแบบต้องเผื่อแบบเหมือนมีพวกเล่นไม่แบ่งปันคนอื่นอ่ะ ยิงมันยิงเยอะมันยิงแบบยื้อได้อ่ะ
ผมว่าแม่งเอามา shooting หากว่า
ก็มันไม่แจกเพชรปิ้วปิ้ว
ยิง
ไหนเขาเปิดหน่อยคำ
ไปได้เลยจุดทอง
พี่โมยเหี้ย
ไม่รู้ว่าแตกไปเนี่ย จบรอบเดี๋ยวก็ออกไปดูกันว่า quest ผ่านไม่ผ่านก็ ไม่นี่
ไม่รู้ดิ โอ้โหแล้วกูเอาอีชาเป็นตัวท้ายด้วยไอ้สัตว์
ผ่านแล้วค่อยมานั่งปั๊มกันนั่นแหละ
ไม่พี่มันสลับทีหลังได้เหรอ
มันสลับตัวยังไงไอ้
character ในตั้งค่ามันพี่ตั้งชื่อ character ว่าอะไร
อะไรนะ
เช่น character จริงตั้ง
邪魔しないで。動くな。捕まえた。逃がさないわよ。邪魔しないで。邪魔しないで。蹴散らしてやる。逃がさないわよ。ちょっと。発射。
อ้าวไม่ทันเลย
話にならないわ。
โอ้เหี้ยแต่โหมด1-1มันคือไอ้เหี้ยมันโหมดมันคือมัน1-1ในกระน้ำตีเลยนี่หว่า
ไม่ใช่ไง มันเลยขี้เกียจไปนั่งเล่นไงเพื่อเล่นไปตีรอบเนี่ยกูเลยมาลองเทสว่า
ถ้าความเหี้ยคือถ้าโดนกูก็โดนยาวเลยอะ
ถ้าปั๊มได้ก็ดี
เหนื่อยเลย
ยืนเฉยๆไง
ลืม <laughs> กูลืมไอ้มันปลดเจอไปแล้วไอ้เหี้ย
170
โอ้
見事な技である。食らうね。ほっ。行くわよ。やーはーほっついやー武芸百科どうし
เบื่อก็โหลดมาเล่นดิ ยอม
ไม่เล่น
ดูเทพเล่นเลย
ไม่เอามาตั้งปั๊บ
โอ้
เล่นอะไรเล่นเอคิว
โอ้
我の動きが
เจอเอ็มคิวโรบอก
เจอแล้วครับดี
攻撃モード。
ชอบเลยน้อง
ดูดีได้ไหม
ยันน้อง
ไม่มึงต้องออกไปดูดิมึงชนะ
นี่เอง
อยากเชื่อมจิตมาทันที
เออ
เชื่อมจิตดิ
แล้วมันดูยังไงวะเนี่ย
เวอร์ชันเด็กเลยวะ
นี่ beginning test อะพี่
ฮ่าไม่ได้
โอ้ยเฮียจบละ
ไม่น่าเลยนะเฮีย